ป่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีป่าแบบไหนบ้าง
ใช่
ป่าไม่ผลัดใบก็อีกแบบหนึ่งคือป่าผลัดใบที่ฉันโดนยึดรายการไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
รู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
พบกับรายการยักษ์คิ้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ยักษ์เขียวกันแล้ว
พี่ยักษ์เขียวค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่ง จากที่ดูนะคะ เราก็จะได้ยินพี่ยักษ์เขียวเนี่ยพูดเยอะแยะมากมายว่ามีป่านู้นป่านี้ป่านั้นป่านู้นป่านี้ป่านั้น
ก็เลยอยาก
เดี๋ยวนี่ฉันโดนยึดรายการไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
รู้
โดนยึดรายการ
ใช่ค่ะ
อยู่เฉยๆค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าป่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีป่าแบบไหนบ้าง
อ่ะ ใช่ คนฟังแล้วแบบเอ้ยป่าอันนี้ป่าอันนู้นไม่เข้าใจ
อ๋อโอเคใน EP ก่อนๆเราเคยพูดถึงป่าเต็งรังมั่ง
ใช
ใช
ป่าดิบชื้น่ป่าดิบแล้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วป่ากับสังคมพืชในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะแยะเลยถ้าตามทฤษฎีเนาะจากอาจารย์ธวัชชัยสันติสุขก็จะมีแบบสักประมาณ14แบบซึ่งแบบมันเกินกว่าจินตนาการที่พวกเราปกติเราจะรู้ใช่ไหมใช่ไหม
่ใช่ ใช่แล้วค่ะ โอ้ ในประเทศเนี่ยเหรอคะ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเล่าให้หมดมันเสียเวลามากเดี๋ยวเราค่อยๆเล่าไปทีละป่าก็ได้แต่เนี้ยเดี๋ยวพี่จะเขียนตอบเป็นภาพรวมๆก่อนแล้วกันน้องคิดว่ามีป่าอะไรบ้างถ้าสมมติถ้าบอกว่าอุ้ยเอาแบ่งเป็น2อย่างเลยป่าในโลกเนี้ย
อ๋อค่ะ อืม
ป่าหิมพานต์
ป่า
ป่าหิมพานต์ถูกต้องทุย Oh my god
ป่าที่มันแบบว่าต้นไม้เยอะๆอะค่ะป่าแบบป่าดิบป่าดงดิบ
อันนั้นเอาไว้
ป่าเมซอนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เราเรียกว่าป่าแบบไม่ผลัดใบก็คือป่า
อ่า
evergreen forest ไง
อ่าก็เลยเขียวตลอด
เขียวตลอดปี
ใช่ใช่เขียวตลอดปีป่าพวกนี้ อันนี้แบบหนึ่งก็อีกแบบหนึ่งคือป่าผลัดใบก็คือ deciduous forest นะเอาป่าแบบ
อ๋อ
evergreen เนี่ยเอาป่าแบบไม่ผลัดใบก่อน
ค่ะ
ก็คือส่วนมากก็จะอยู่ตามแบบเนี่ยเขตร้อนนี่คือเขต tropical นะครับเขตร้อนคือเส้น Tropic of Cancer ถึง Tropic of Capricorn ก็อยู่ในเขตร้อนเนี่ยส่วนมากนะฮะแล้วก็จะไม่ผลัดใบเนี่ยอย่างที่น้องยักษ์คิ้วเบอร์หนึ่งว่ามา <laughs> เราจะเรียกกันยังไงเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะ
ยักษ์คิ้วค่ะ
พวกนี้ก็คือป่าไม่ผลัดใบแต่ว่าเราจะพบมากๆเนี่ยในทางแถบอินโดนีเซียอะไรพวกนี้มากกว่าคือประเทศไทยเนี่ยเลยอยู่เลยเส้นศูนย์สูตรขึ้นมาข้างบนหน่อยหนึ่งนะเราก็เลยจะมีป่าแบบไม่ผลัดใบก็คือ deciduous เนี่ยผสมเข้าไปด้วยประเทศไทยจริงๆเรามีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลนะโดยเฉพาะทางภาคเหนือหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอะไรอย่างเงี้ยครับหนาวก็หนาวจริงๆนะร้อนก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลต้นไม้ก็จะเริ่มปรับตัวทิ้งใบในฤดูแล้งทิ้งใบในฤดูหนาวอะไรเงี้ยนะฮะมันก็เลยเกิดป่าผลัดใบขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยครับเราอาจจะพบว่าป่าแบบไม่ผลัดใบเนี่ย เหมือนเราคุ้นเคยกันเยอะเนาะมีทั้งแบบป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งใช่ไหมครับป่าชายเลนอันนี้แบบไม่ผลัดใบ
อ๋อ
ใช่ไหมครับแล้วมีอีกเยอะแยะเลยนะมีป่าดิบเขาแอ่งพรุภูเขามีป่าละเมาะเขาสูงป่าละเมาะเขาต่ำอะไรอีกมากมายเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปถ้ามีโอกาส
ค่ะ เยอะนะ
จะมาเล่าทีละป่าให้ฟังเลย
แตกต่างกันเหรอคะ
ต่างกันหมดเลย ส่วนป่าแบบผลัดใบของเราเนี่ยก็จะคุ้นเคยกันก็มีป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณที่เจอเยอะๆอะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับประเทศไทยในป่าแบบไม่ผลัดใบก็มีต้นไม้ที่ผลัดใบเนี่ยผสมอยู่ด้วย
อืม
มันจะไม่ได้มีป่าที่แบบว่าเขียวทุกต้นตลอดทั้งปีไม่มีนะแต่ว่ามันจะมีไม้ผลัดใบเนี่ยแทรกอยู่ตามป่าพวกนั้น
แต่ก็เป็นแบบเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่เปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่าแต่ว่าในประเทศไทยต้องทำความเข้าใจมันไม่ได้แบบเขียวอึดหรือว่าอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรเป๊ะอะไรขนาดนั้นครับมันจะมีป่าที่แบบ ผลัดใบเนี่ยผสมอยู่ในทุกป่าเลยต้นไม้พวกนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าสนุกอะแล้วเวลาเรารู้จักต้นไม้เรารีวิวต้นไม้กันใช่ไหมเราก็ต้องรู้จักไปถึงแบบแหล่งกำเนิดของมันธรรมชาติของมันมาอยู่ที่ป่าไหนป่าไหนแล้วเราก็จะพบว่ามันจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนได้บ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
เกิดไปเจอต้นไม้ต้นเตี้ยๆอย่างเงี้ยต้นไม้สูง10เมตรที่อยู่ในป่าดิบชื้นกับต้นไม้ที่สูง10เมตรที่อยู่ในป่าเต็งรังอย่างเงี้ยมันก็จะได้รับแสงไม่เท่ากันคือถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยมันก็จะโอเค
ถ้าอยู่ในป่าเต็งรังก็อาจจะได้มากกว่าหรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะป่าเต็งรังจะต้นที่สูงที่สุดจะเตี้ยกว่าอย่างเงี้ยอยู่สักประมาณ
อ่า
20-25 เมตรอะไรเงี้ยครับในขณะที่ป่าดิบชื้นมี40เมตร แล้วมันก็กรองแสงลงมาหลายชั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะล่มๆหน่อย
ใช
อ่่าจริงๆมันก็หลากหลายป่ามันก็มีหลากหลายใช่ไหมคะแต่ว่าหลักๆก็คือมีสองอันก็คือ
มี
ผลัดใบผลัดใบ
ผัดใบ
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคราวหน้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละป่าเลยก็ได้
ก็ถือว่าเป็นความรู้
ว่ามันเป็นยังไงมายังไง
เป็นมันต้องกี่ EP กันเนี่ย
อยู่กันไปยาวๆไหมล่ะ
เออก็ได้ค่ะแต่ว่าสำหรับ EP นี้เราก็ขอ จบกันไว้ตรงนี้ก่อนกับรายการยักษ์คิ้ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
กดแชร์กด subscribe
Subscribe ด้วยนะคะ
เอาหัวใจอะ
พลังเง